หลอดเอ้ย
พระเจ้าค่ะ
ช่วงนี้สังเกตเบิ่งพระปิ่นทองบ่บ่คือเก่าบ่คือหลังเด้
โอ้ยพระองค์เอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นพระองค์เกิดเดือดร้อนทรัพย์สิ่งสัตว์ใดให้เราไขว่าจ่าว่ามาตรงตรงรถพระเจ้าค่ะ
พ่อนี่จะเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองเนี่ยเป็นบางแล้วสมควรจะพิเศษได้แล้วหรือเจ้าคิดว่าแนวใดครับ
อยากให้ โอ้ขันอยากให้ลูกได้เมียพออยากจักเป็นพระองค์เอ้ย
เหตุแนวใด
เดี๋ยวมอมฉันจะไปเอิญพระองค์ออกมาพระเจ้าค่ะ
ดี
อ่าอ่ะเงา ใส่ง่ายหรือใส่ยาก โอ้บอกเลยสิใส่ยากพอนะวะเอาท่านไปเจนังกันเบิกตัวพระรถปิ่นทองเขาเฝ้านับอันนี้เลย ตอนนี้พระรถปิ่นทองนี่ ได้ตื่นมาเรียบร้อยรอเขาเฝ้าพระองค์อย่างเดียวพระเจ้าค่ะ
ฟังเสียงกลองยาวหัวใจผู้บ่าวว่าพี่ห่วงหา จังงอแนวใดดอกฟ้า น้ำตาสิไหลย้อยยา เสียงฟ้าหน้ากลองคือจังน้องฟาดใจอายพัง ได้ยินบ่ดันเปิงฟังผ่านต้มหาง เออนางเชิญมา ละเดือนเก้ากายอายังทา จนฮอดเดือนธันวา ก็ยังท่าน้องคือ เก่า อายแห่งท่าแห่งเงา เว้ากับไผกับบ่ได้หัวใจ หอนดอกคำหนเน ละเมนเจ้านี้ไปหมดนี่หูคนอยู่แจได้ กลับมาคืนหัวใจ ส่งพี่ชาย แน่เด้อ น้อง
สมมติมา พอรถปิ่นทอง ขับขึ้นนี่มองหมายหน้าที่กับ พระเอกหนุ่มเสียงเจือจรัสพระเอกวัฒน์ศิวดล
วัสดีสวัสดีครับ เอาเสียงห้องไม่นำกลองโดเอินขึ้นมาเถิดได้ยิน พอดี ตื่นมาพอสิกลองยาวเอาเองพวกดาวผมเองยังเป็นสายเสียงหัวคือหอดโดนความเคยเบาหยอกไปกับไปบ่บอกกระจักสิหลอกเกียนยังผู้บ่าวอาปีมาต้องหัวใจพังเย็นกระลงทั้งดังมันยังหัวใจ ลง ขอบคุณพี่เปรมครับขอบคุณแม่อาพรลำดอนนะครับ ดูเอาที่กลองมาทำต้องวางสูงคือจังอย่างมาหลวงในหัวใจนานตอนได้ยินเขาตาว่าเจ้ามีโดนที่เริ่มเริ่มต้นก็พอเอาเอาโล ขอบคุณพี่หนุ่ยจ้า ลบลองหล่อเอียงนอนจะให้ปากเจ้ากระลวงลบลองหล่อเอียงนอนจะให้ปากเจ้ากระลวงให้มีบอกปฏิเดียวผ่านละคอยไม่เสียบ่อยคอยคำละก่อนเก็บเอาบ่อนี่ละแม่นเอาบ่อนเอาบ่มาพักน้ำบ่เดินคือกันนอกฮอดผู้ต่อแต่ได้นอหลาคือมาอาปีบ่เคยเป็นจังสี่นอหลาบาโด ไปภูเขาพากันบ่อนสนุกสนานผู้อื่นเขาเอามาล้านหัวใจโคงหา บัดกูเขาเด้คือได้นางน้ำตาได้ยินเสียงกลองตีข้าสนัดเอหา น้องมา หักเออ ขอบคุณแม่ฮักขอบคุณประหักนะครับ เปิดกระตกเปิดตกเปิดตกเปิดกระตกเปิดตกเปิดเสียงเซิงสติกลองยาวเสียงพ่อกระบอกกลางไกลกระยอดใส่ผู้สาวเดินต่อก็เป็นผู้บ่าวส่วนผู้สาวย้อนเย่ย้อนเย่เย่ อ้าว ภาษาข้ามบ่แลภาษาข้ามบ่แลภาษาเล่นก็ยังอันลงบวงเสียงกระห้องดังมาปาดตกตกตกกระตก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 กระตกตามอีเตอร์ได้ยินว่าเสียงไอของเอิญอาดองสาวลงมาวาสนาไอพ่อสำนีของยาวมาปีผู้สาวตกเป้ากองยาวมาปี ผู้สาว ตกเออ ขอบคุณหลายๆครับ
สารญาเจ้าน้ำเจ้าที่ เรียกหนุ่มแชมป์สี่เอก ผู้ขามาหลอดผู้หน้าตาดีลูกเมียบ่มี เป็นหนี้คนบ่ใส่พระองค์ชายเขาเฝ้าพระเจ้าค่ะ
หมดสว่าง
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจึงมีแก่เจ้าเป็นทอง
คุณพระคุ้มครองลูกหลาน
มีเรื่องอะไรน้องเกิดเป็นท้องออกมาแต่เสาแต่น้องพยาค่ะ
คือจังสีดอกลาพอเอิญปิ่นทองกับว่าพอมีเรื่องสิปรึกษาจบฟังให้ดีได้ลูก
พยาค่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อกับแม่เปรียบเสมือนไม้ไก่ฟ้านาไก่ห่วยจักสิไปวันนี้หรือวันพรุ่งพ่อก็เลยคิดว่าจะเห็นหน้าหลานตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบาแล้วสมควรเสียพิเศษได้แล้วหรือในใจคิดว่าแนวใดลูกหลาน
เรื่องนั้นเป็นท้องเองยังไม่แต่คิดดอกพยาค่ะเสด็จพ่อ
อืมเป็นยังล่ะลูก
ผม
แต่หม่อมฉันคิดละเด้เพคะ
โอ้ย
ทางเลย
เออ
สิมาคิดอีหยังนอกจากของยังเป็นเด็กหน่อยอยู่แม่
เป็นอย่างหม่อมฉันจะคิดบ่ได้เพคะ
มันก็คิดว่าได้แล้วเนาะเจ้าของยังเป็นเด็กหน่อยอยู่ก็ยังบ่า
พระองค์ยังคิดได้เลยเพคะ
บอกอยู่เดี๋ยวนี้คิดอีหยังบางล่ะฮะ
เดี๋ยวให้หม่อมฉันนั่งซะก่อนไหมคะ
<laughs> คิดอย่างเนาะพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันคิดละเด้เพคะ
คิดว่า
พระธิดาคิดอย่างเอา
หม่อมฉันคิดว่า
คิดอย่างลูกหลาน
หม่อมฉันคิดว่า
คิดว่าอย่างเนาะเนาะ
หม่อมฉันคิดบ่ออกเลยค่ะ
โอ้ ถ้าฟังอยู่ตั้งโดนอย่าไปสาดองต่อเสด็จพ่อ พอดีละมื่อนี้ลูกมีแนวสิมาทูลเสด็จพ่อน้ำเสด็จพะยะค่ะ
มีอย่างลูกหลานพ่อองค์หญิงเมื่อไหร่ว่ามา
<laughs> บ่แมน
หม่อมฉันบอกไหมคะ
ว้ายบ่แมน
เอา
มื่อนี้ลูกได้เห็นว่าวจุฬาดอกไม้เกิดงามงาม
เออ
และมาสิขออนุญาตเสด็จพ่อกับเสด็จแม่พระทหารเสนามาทั้งหลายเนี่ยออกไปแลนวาวอยู่นอกเวียงนอกว่างในบ่พะยะค่ะ
จะไปเล่นว่าวอีกแล้ว
พะยะค่ะ
ว่าจะได้น้องให้ลูกไปบ่
ไปพ่อกับแม่ก็บ่ว่าดอกลูกหลาน แต่ว่าไปก็อย่าพากันอยู่คำอยู่เมิดเด้อลูกเด้อ
โอ้ ยหม่อมฉันรับประกันได้บ่ให้คำยอมพระเจ้าค่ะซักแล้วแล้วก็พากันมาพระเจ้าค่ะ
เครื่องมาดหลอดว่านั่นล่ะกษัน โอเอง
เพคะ
ไปนำเพบ่น้องลา
หม่อมฉันว่า หม่อมฉันว่าไปนะพระองค์ดอกไหมคะ
อ้าวคือสิว่าไปมาในคนบักหลายแม่
หม่อมฉันว่าอย่าไป เออเพคะ
ไม่อยากไปตีกองเหย้าบ่ โอ้ย ตีกองเหย้าบ่สาวตกเลยว่าสัมปทา
มันประมาณผู้สาวตบนี่
มันเป็นยังล่ะอำมาตย์หลอด
อันปฏิดาผู้ใดต้มก็
กระเทยต้มไหมคะ
โอ้ บ่ท่านเห็นยักษ์คนอยู่ตอนนี้โอ้ยกษัตริย์ตัวหน้าเสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ
เออ
ไปสนุกแดดมันสองปันแน่
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าก่อนจะไปตีกองเย้านี่ยังกระตามแต่ว่ามือนี้เป็นมือสิริมงคล
อืม
เออทางทีมงานกับทีมงานพระเอกทีมงานนักแสดงครับหลายๆศิลปินที่ลงไปหาพี่หาน้องในบ้านนี่ครับที่เชิญชวนพี่น้องร่วมกันอนุโมทนาบุญครับสมบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไหนๆเฮาก็มาหากันแล้วคนเฮาเกิดมามีบุญวาสนาต่อกันจึงได้มาพบพอกันจึงได้มาหักมาแพงกันเพราะฉะนั้นทีมงานพระเอกเฮาก็สิลงไปหาพี่หาน้องครับคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาเงินทุกบาททุกสตางค์จะมอบเป็นครับผมเออประโยชน์สุขครับผมในสังคมของพี่ของน้องครับเดี๋ยวทางผู้บริหารงานเพิ่นสินำเงินส่วนนี้ครับผมไป มอบให้กับทางคณะกรรมการเอาหลายๆพระเอกเข้าเฮ็ดบุญไปน้ำฟังล่ำไปพร้อมครับผมเอาช่วงเวลาต่อจากนี้พาพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปครับ